ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะเมื่อคืนดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้3รัฐนะคะดาวโจนส์กระจุยกระจายเลยนะคะ ยังไงก็ใครถูกก็เยอะถูกเยอะถูกน้อยนะคะ แบ่งทำบุญนิดนึงเนาะกับผู้ยากไร้นะคะ หรือว่าใส่ตู้หยอดนะคะ เกี่ยวกับ เด็กอดอยากก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้โควิด-19 ใครพอมีก็แบ่งปันคนไม่มีนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ โชคลอยๆมาเนาะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ ได้มีบุญร่วมกันเนาะ เลยได้ถูก ถ้าใครถูกก็ดีใจนะคะ เพราะเมื่อวาน4รัฐปังอย่างมากๆเลยนะคะ มีเข้า3ตัวตรงดาวโจนส์เนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูหุ้นช่วงเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนนะคะ หุ้นไต้หวันกับเกาหลีของเมื่อวานที่ 16 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลหุ้นเกาหลีนะคะ ออก 548 กับ 73 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เข้าตัวเด่น 4 นะคะ หากใครไล่ตัวเด่น 4 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ได้ 48 ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่ถ้าใครไล่ตัวไล่ 3 นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เข้าตัวเด่นด้วยนะคะ ได้ 37 นะคะ ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยหากคนที่ชอบเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ เมื่อวานผลออก 119 กับ 37 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครไล่เลข 3 นะคะ เด่น 3 นะคะ เข้า 37 ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ ติดตามนาคาพารวยก็ขอบคุณมากนะคะ ต่อไปเดี๋ยวดูหุ้นเช้าไต้หวันเกาหลีวันที่ 17 เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ แทงถูกนะคะ หรือก็มีเวลาดูสถิตินะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พบกับหุ้นไต้หวันเกาหลีประจำวันที่ 17 เดือน 4 63 นะคะ วันนี้นะคะ พารวยเจาะได้หุ้นไต้หวันเจาะเด่น 90 แล้วก็ 1 นะคะ อย่าลืมตัวเจาะเด่น 90 10 19 16 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่ แนวเลขเบิ้ลนะคะ ยังไงให้เพื่อนๆติดไว้ด้วยนะคะ เผื่อกันพลาดเนาะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ เจาะได้ 0 เจาะได้ 1 เจาะได้ 2 เจาะเด่น 0 1 0 2 1 2 นะคะ อย่าลืมตัวกัน อย่าลืม 3 ตัวตรง อย่าลืมแนวเลขไล่นะคะ สำหรับคนที่ขี้เกียจคิดอะไรมากก็อย่าลืมเด่นเจาะรวมเม็ดนะคะ มี 90 01 19 อย่าลืมมองตัวกัน อย่าลืม 3 ตัวตรง อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ปังๆรับทรัพย์เหมือนเดิมนะคะ ยังไงใครถูกมากถูกน้อยนะคะ รู้จักแบ่งปันนะคะ แบ่งเล็กแบ่งน้อยทำบุญนะคะ เพื่อบุญกุศลจะได้ต่อยอดให้เราได้ปังๆกันอีกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งนาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ